อ่า ครับวันนี้เรา พามาลานสัตตนาคราชนะครับ เทศบาลเมืองนครพนม โอ้ยเขาทำทางเข้าใหม่อ่ะ เฮ้ยทำนานหรอมั้งเออไม่ไอ้โซนนี้ไม่ได้เดิน นี่ นะ สวยเลยอ่ะ นู่นนะองค์ เดี๋ยวเดี๋ยวขอ ตรงนี้ก่อน ดูน้ำโขงสักหน่อยกัน โอ้ น้ำโขงขึ้นสูงแล้วอะ แม่น้ำโขง นี่องค์พญาสัตตนาคราช ถ้ามาจะ แวะมาสักการะตลอดเลย ที่นี่ มีทั้งองค์เล็กองค์ใหญ่อะ ฮะ ไปไหน ก็จะไปเนี่ย <laughs> อุ้ย ฝน น้ำน้ำน้ำ วันนั้นเราจอดทางนู้นไงแต่พอดีรถเขาห้ามวนซ้าย นี่อุ้ยข้างในนี้นี่ ในวง ขอไหว้ก่อนแป๊บนึง นู่นทางนู้นฝั่งเพื่อนบ้านเรา โอ้ย อยากมีเวลาแวะไปจัง อุ้ย ลอยเข้าว่าแก้บนเหรอ <laughs>
แล้วบนแล้วก็ถูกรางวัลที่หนึ่งก็เลยมาแก้
เออ
แล้วก็ถูกแล้วก็มาแก้
<laughs> ถูกจะมาแก้เด้อ นู่นนะ ไป ไปดิบูชากัน พญาสัตตนาคราชนครพนม ถ่ายมุมโอ้มุมมุมนี้ติดหมดเลย อ๋อ มุมนี้ก็สวย เออมุมนี้ก็สวยเลย เธอหยิบไปยัง
ยังหยิบไหม
หยิบดอกไม้ไปด้วยปะ เธอหยิบไปเผื่อจำหรอ เอาไหม
เอานี้ไงชุดนี้ไงเอาดอกไม้วาง
เอออ่ะ หยิบมาแล้วไม่บอก
สามดอก
เอ้ยนั่น <laughs> ติดมือฟรี หยอดยังเออ หยอดตัวแล้วแต่บริจาค
คนให้เฮาเอ่ยให้เป็นผลก็อยู่สู่จนสุภานิพพานพานิพพานพานิพพานสำราญลื่นให้ลุ่งเรืองนิรันดร์
เดี๋ยว นี่ดอกไม้ไหว้ก่อน ขอพรก่อนกลับ สาธุสาธุ เรียบร้อยปากกาเรียบร้อยแล้ว โอ้ย สบายใจ ได้ไหว้สบายใจละ ปกติเราก็ได้มาไหว้ทุกปีนะเนี่ย ต้องต้องได้มาไหว้ทุกปีอ่ะ อยากถ่ายว่าถ่ายให้นะ <laughs> สุขที่สุด แอดนครพนมอันนี้ฮักนะนครพนม ถ่ายทุกป้ายเลย เดี๋ยวถ่ายครบทุกป้ายก่อน นี่ นู่นทางนู้นก็มีที่ออกกำลังกายนะตอนเย็นตอนเย็นจะร่มรื่นมากเลยนะวันนี้ มาเที่ยงครับยังไม่เที่ยงเลย สี่โมง โอ้แม่น้ำโขงขึ้นนะ โอ้ยังไม่ขึ้นเท่าไหร่ข้างล่างยังเดินได้อยู่ นี่ ฝั่งลาว ครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ ขับไปแวะไปครับผม